สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่านพี่น้อง FC ทุกคนครับ หลังจากผมนำเจ้าสัตว์ดำเข้ามา เสริมทัพในค่ายครับ ถ้าพี่น้องติดตามคลิปตอนไปนำโตเพิ่นมาก็สิรู้จักเนาะ แต่กลับมาฮอดบ้านครับ เป็นการสูญเสียของค่ายอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อย โอ้ย แบบบ่มีคำเว้าเลยครับพี่น้อง ก็คือการสูญเสียนะครับ นกต่อตัวหลักของผมเลยครับ เจ้าบิ๊กจิ๋วครับ บิ๊กจิ๋วนี่มีพฤติกรรมนะครับ เหงาๆ มาสองมื้อนะครับ มื้อที่สองนี่ก็ไปเลยครับ เอายาให้กินก็บ่อยู่ครับพี่น้อง เหลือแต่กรงเป่าเพิ่นนี่ครับ เหลือแต่กรงเป่าเพิ่น เพราะว่าเพิ่นก็บ่มีพฤติกรรมที่ว่าซึมอีหยังให้เห็นหลายมื้อครับ เป็นสองมื้อนะครับ กับเจ้าบิ๊กจิ๋วนกต่อตัวหลักผมครับ ก็เหลือตั้งแต่กรงเพิ่นนี่แหละครับ ก็บ่ได้ถ่ายตัวตนเพิ่นให้เห็นหรอกครับ มันก็ทำใจลำบากครับ เพราะว่าเป็นนกต่อตัวหลักของผมครับ ผมได้มา ผมเลี้ยงมาตั้งแต่เป็นลูกนกครับ เจ้าบิ๊กจิ๋ว ครบขวบ ผมก็เลยนำเพิ่นฝึกปี 66 ครับ สถิติเพิ่นทำไว้ก็คือตอนฝึกได้ 37 แต้ม ก็เลยนำเจ้าสัตว์ดำเข้ามา ว่าสิเสริมทัพพอได้ซอยกันนะครับ ก็เก็บซากเพิ่นให้เรียบร้อยแล้วล่ะครับ กับเจ้าบิ๊กจิ๋วก็ขอแจ้งข่าวไปถึงทางพี่น้องอาจารย์หลายๆ ท่านเนาะ FC หลายๆ คนที่ให้กำลังใจ ต่อไปก็สิบ่ได้เห็น ผลงานของเจ้าบิ๊กจิ๋วล่ะครับ บาดนี้ เพิ่นไปดีแล้วครับ เนาะ ก็เหลือตั้งแต่กรงเพิ่นนี่แหละ มีเพิ่นหนึ่งเดียวที่ผมบ่ยอมแบ่งให้ผู้ใดครับ <coughs> แต่ว่าเพิ่นก็ไปดีแล้วเนาะ ก็ว่าเอายาหยังให้เพิ่นกินอยู่ แต่ว่ามันก็ซอยบ่ได้ครับ บ่รู้ว่าเป็นโรคหยังพี่น้อง กับเจ้าบิ๊กจิ๋วครับ ผลงานเพิ่นก็สิบ่มี มีแต่คลิปเก่าๆ พุ้นล่ะเนาะ ซากเพิ่นผมก็เอาไปฝังเรียบร้อย เฮ็ดหยังให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วล่ะ ก็สิมีตัวใหม่ล่ะครับ บาดนี้ ก็บ่รู้ว่าสิคือเพิ่นบ่เท่านั้น กับเจ้าบิ๊กจิ๋วครับ ขอแจ้งข่าวให้พี่น้อง FC ได้รับทราบเนาะ กับเจ้าบิ๊กจิ๋วไปเรียบร้อยครับ เสียดายเพิ่นอยู่ครับ เล่นนกมาเป็นนกเสียงน้อยที่เพิ่นเฮ็ดประทับใจหลายครับ เอ้า เฮาก็บ่อยากให้มันเป็นเนาะ อาจารย์ บ่อยากให้มันเกิดขึ้นกับค่ายใดครับ สูญเสียนกต่อตัวหลักไป ก็รอเบิ่งตัวใหม่ครับ สิคือเพิ่นบ่คือเท่านั้นล่ะนะครับ ต่อไปก็นกต่อตัวหลักก็เหลือคงจะเป็นเจ้าสัตว์ดำครับ ส่วนเจ้าบิ๊กจิ๋วก็สิเหลือแต่ความทรงจำเนาะ นะครับ เสียดายครับ บ่มีคำเว้าพี่น้อง ก็ขอบคุณพี่น้องทาง FC ทุกท่านทุกคนครับ ที่ให้กำลังใจช่องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยมาโดยตลอดครับ ก็ขอแจ้งข่าวว่าเจ้าบิ๊กจิ๋วเพิ่นไปดีแล้วครับ ก็เสียดายอยู่เนาะ เกิดแก่เจ็บตาย บ่ว่าคนบ่ว่าสัตว์ครับ เฮาก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ ก็ขอให้เพิ่นไปดีเนาะ คลิปหน้าก็ขอพบพ้อกันใหม่คือเก่าครับ ขอบคุณอีกเทื่อหนึ่ง ทุกกำลังใจที่ให้กำลังใจ <coughs> ช่องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยมาโดยตลอดครับ ก็คงปิดตำนานเจ้าบิ๊กจิ๋วเนาะ แจ้งข่าวให้พี่น้อง FC ได้รับทราบเพียงเท่านี้ ขอบคุณอีกครั้งทุกกำลังใจครับผม สวัสดีครับ